สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแบมจะมาพูดถึงวิธีการฝึกพูดภาษาอังกฤษให้คล่องนะคะสำหรับคนที่พอจะฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องแล้ว คือเวลาที่เราได้ยินภาษาอังกฤษเนี่ย คุณพอจะจับใจความได้แหละว่าเออเขาพูดถึงอะไรกัน แต่เวลาที่คุณจะต้องพูดออกมาเองอะคุณรู้สึกแบบไม่มั่นใจแล้วก็ตะกุกตะกักพูดไม่ค่อยคล่องแบบนี้นะคะ คืออย่างนี้สาเหตุที่เราเนี่ยพอจะฟังได้นะ อย่างบางคนเนี่ยเขาชอบดูหนังฝรั่ง คือพอดูหนังฝรั่งเยอะๆ รับสื่อเยอะๆ หรือว่าฟังพวกเพลงฝรั่ง ดูข่าวกีฬา ดูอะไรก็ตามอ่ะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ พอมีประสบการณ์ฟังเยอะๆอ่ะ คุณก็พอจะฟังได้แหละ จับใจความได้ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆเนี่ย ในชีวิตจริงคุณไม่ได้สื่อสาร หรืออย่างบางคนเนี่ยที่ฟังรู้เรื่องเพราะว่าที่ทำงานเนี่ยชาวต่างชาติเยอะ อาจจะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ ใช้อีเมล หรือว่าได้ยินคนพูดภาษาอังกฤษเยอะ แต่ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยได้พูดนะคะ คือไม่จำเป็นที่จะต้องพูดภาษาอังกฤษนั่นแหละ พอถึงเวลาที่เราจะต้องพูดจริงๆเนี่ย มันก็เลยรู้สึกว่าเออเรายังพูดไม่ได้ เรายังสื่อสารไม่ดี แล้วก็ไม่คล่องตะกุกตะกักนะคะ วันนี้ครูแบมจะมาบอกวิธีการให้ฟัง คืออย่างนี้ เอ่อ ครูแบมยังยืนยันคำเดิมนะ ว่าเราเนี่ยสามารถฝึกพูดภาษาอังกฤษให้เก่งเลยอะและให้คล่องได้เลยนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีคู่สนทนา ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าครูแบมเนี่ยฝึกแบบนั้นมาก่อน แล้วเดี๋ยววันนี้จะบอกวิธีให้ฟัง คืออย่างนี้ พอหลายๆคนอ่ะไม่รู้ใช่ป่ะ แล้วก็คิดว่าเออมันต้องมีคนพูดด้วยอ่ะ แล้วคุณก็รอ รอว่า เออเดี๋ยว เดี๋ยวรอให้มีคนมาพูดด้วย หรือว่าเดี๋ยวรอให้เจอฝรั่งอะไรเงี้ย แล้วพอรอเนี่ย พอ พอรอไปเรื่อยๆเนี่ย คุณไม่คล่องใช่ป่ะ เออพอไปพูดมันก็ไม่คล่องอยู่ดี นึกออกว่าคุณจะต้องทำให้ตัวเองคล่องก่อนที่จะไปเจอคู่สนทนานะคะ แล้ววิธีการคือทำอย่างนี้ สมัยก่อนน่ะ ตอนที่ครูแบมฝึกอ่ะ ครูแบมก็ไปเอาพวกหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ หนังสืออะไรก็ได้อ่ะ ไม่จำเป็นต้องแบบหนังสือเรียนนะ อ่านนอกเวลานิทานเด็ก เอ่อ กระป๋องอะไรก็ได้ กระป๋องคุกกี้ที่มันเป็นแบบมีภาษาอังกฤษอ่ะ แล้วก็เอามาฝึกพูดในชีวิตประจำ เอ่อ ทุกวันอ่ะ เกือบทุกวันอ่ะ ครูแบมจะต้องแบบพูดภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าไม่ได้พูดแบบสนทนาแบบนี้ คือพูดเหมือนเราฝึกอ่ะ ฝึกสำเนียง ฝึกให้มันคล่อง เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดู คือสมัยเนี้ยนะ เราก็ใช้อินเทอร์เน็ตใช่ป่ะ ในมือถือในอะไรก็ตามเนี่ย คุณก็ search เข้าไปเลย search อะไรก็ได้เลยนะคะ สมมุติว่าเป็นดาราที่คุณชอบ คุณก็ search ชื่อดาราปุ๊บ แล้วมันก็จะแบบ เออมีประวัติเป็นภาษาอังกฤษเงี้ย คุณก็ฝึกพูดไปนะคะ หรือว่าถ้าเอาง่ายๆหน่อยก็เป็นพวก เอ่อ หนัง หรือว่าเป็นนิทานอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้ครูแบมจะลอง search นิทานง่ายๆแล้วกัน เอ่อ เดี๋ยววันนี้จะลอง search เรื่องโรบินฮูดดู อ่ะ ก็ search ไป Robin Hood แล้วก็อาจจะเขียนต่อ bedtime story ก็คือนิทานก่อนนอน อ่ะ เออโอเค เดี๋ยวลองดูเว็บนี้ อ่ะ พอ search เข้ามาใช่ป่ะ มันก็จะแบบ ช่างมันเถอะ มันจะเขียนอะไรก็ตาม อันนี้เห็นไหม มันก็จะมีอยู่แบบ paragraph สอง paragraph ปกติเวลาครูแบมฝึกสมัยก่อนนะคะ เออจะไม่เอาแบบอะไรยาวๆ เอาแบบสั้นๆ แค่นี้แหละ เอ่อ paragraph เดียวหรือสอง paragraph แต่ว่าจะฝึกฝึกพูดสนุกๆนะคะ ยาวๆก็ไม่ไหวมันเหนื่อยใช่ป่ะอ่ะยกตัวอย่างสมมุติเราอยู่บ้านอย่างเงี้ยเราอยากจะฝึกภาษาใช่ป่ะ บางทีดูทีวีดูหนังก็เบื่อละ ลองเปลี่ยนเปลี่ยนทักษะบางทีลองทักษะการพูด เวลาพูดเนี่ย ถ้าคุณดูสื่อเยอะๆอยู่แล้ว คุณก็พอจะรู้จับจังหวะจะโคนสำเนียง เอ่อ โทนสูงต่ำการพูดได้หรือว่าจริงๆก็แนะนำให้ให้ลองฝึกพวก เอ่อบทเรียนออกเสียงอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าคุณฝึกตรงนั้นมาแล้วหรือได้ยินบ่อยๆอ่ะชอบพูดตามประโยคสั้นๆในหนัง ทีนี้คุณก็เอาตรงนั้นมาฝึกใช้กับตัวเองบ้างอ่ะอย่างเช่น สมมติครูแบมก็จะฝึกพูดใช่ป่ะสมัยก่อนครูแบมก็พูดไปเรื่อยๆอ่ะพูดแบบไม่สนใจ แปลไม่ออกไม่สนใจอ่านไม่ถูกไม่สนใจด้วยนะคะพูดให้มันแบบคล่องไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาปรับปรับเอาทีหลังนะคะอ่ะอย่างเช่น ก็จะแบบ Robin Hood short story. This is a Robin Hood short story. Long ago in England was ruled by a wicked, greedy Prince John. He ordered the Sheriff Nottingham to tax the people so heavily that some were forced to become outlaws. Two of the most famous outlaws were Robin Hood and Little John, who would steal the tax money from the sheriff and give it back to the poor. อ่ะประมาณนี้คือก่อนจะพูดภาษาอังกฤษนะคะครูแบมจะคิดอย่างนี้ก่อนว่าเออเดี๋ยวฉันจะฝึกพูดใช่ป่ะเวลาพูดเนี่ยจะไม่ใช่คนไทยพูดจะคิดภาพเป็นฝรั่งพูดอะเหมือนที่ที่ที่สอนไว้ใน audio book ชุดพูดอังกฤษได้ไม่ต้องไปต่างประเทศอะจะคิดอย่างนี้ก่อนเลยถ้าพูดภาษาอังกฤษองค์ฝรั่งจะลง <laughs> เราก็จะพยายามแบบใส่ท่าทางใส่สีหน้าสำเนียงมันก็จะมาตามนะคะสมมุติเราพูดรอบแรกแล้วเรายังแบบเฮ้ยคำนี้มันใช่หรือเปล่าเราก็พูดซ้ำได้ไม่มีปัญหาเออถ้าคุณ enjoy กับมันคุณสนุกกับมันคุณก็ทำได้เรื่อยๆนะคะสมมุติรอบนี้ไม่โอเคก็พูดใหม่ This is a Robin Hood short story. Long ago in England was ruled คุณพูดช้าๆได้เลยนะคือสมัยก่อนตอนที่ครูแบมฝึกครูแบมพูดช้านะคะไม่ได้พูดเร็วก็ in England was ruled by a wicked greedy Prince John อะไรอย่างเงี้ยคือก็ฝึกพูดไป จะคล่องหรือไม่คล่องอยู่ที่คุณพูดบ่อยขนาดไหนนะคะคำว่าพูดบ่อยไม่จำเป็นต้องเจอฝรั่งแล้วพูดนะ คุณจะต้องแบบเหมือนทำให้ตัวเองคล่องก่อนแล้วค่อยไปเจอฝรั่งนะคะ คืออย่างนี้มันจะคล้ายๆกับการเล่นดนตรีอะสมมติว่า สมมติว่าคุณเล่นกีตาร์ละกัน เวลาคุณเล่นกีตาร์เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปเจอแบบ เจอมือกลอง เจอมือเบส เจอนึกออกว่าคุณก็ต้องฝึกฝึกไอเพลงนั้นก่อนด้วยตัวเองอะจนคุณคล่อง พอคุณคล่องปุ๊บเนี่ยคุณไปจอยกับชาวบ้านมันก็จะ flow ดี มันก็จะแบบไปไว มันก็จะดีอะแต่ถ้าคุณไม่ฝึก รอให้แบบต้องเจอคนอื่น เอ้ยเดี๋ยวต้องเจอมือเบส ต้องเจอกีตาร์ก่อนแล้วก็ค่อย ถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะมันมันจะไม่ดี มันจะออกมาแบบเละๆเทะๆมันก็ไม่คล่อง แต่ละคนมันก็ไม่คล่อง เพราะฉะนั้นแต่ละคนเขาก็ต้องแยกไปฝึกของตัวเอง แล้วมาเจอกันมันก็จะทำให้ทุกอย่างไปอย่างดีใช่ไหมคะ หรือ เอ่อสมมติกีฬาแบบตีเทนนิสสมมุตินะคะ คุณอาจจะต้องฝึกคนที่แบบไม่ได้เจอคู่อ่ะ คุณก็อาจจะต้องฝึกเสิร์ฟฝึกอะไรไปก่อนให้ตัวเองคล่องอ่ะ เสร็จพอไปเจอคู่ซ้อมมันก็จะ ดีกว่าใช่ไหมคะ การพูดภาษาอังกฤษก็เหมือนกัน ตัวคุณเองอ่ะก็ต้องฝึกแบบ ฝึกพูดตัวเองพูดให้คล่องไปก่อนนะ โดยการเนี่ยเอาอะไรมาอ่านให้คล่องอ่ะ จำไว้ว่ายังไม่จำเป็นต้องเข้าใจความหมายนะคะ หรือว่ายังไม่จำเป็นต้องเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คุณต้องเหมือนได้พูดออกมาจนคล่องก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพอไปเจอฝรั่งมันก็จะคล่องอ่ะ ส่วนถ้าคุณฝึกแบบนี้นะคะ เวลาไปเจอฝรั่งเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบพูดเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ภาษาอาจจะไม่เหมือนฝรั่ง แต่คุณก็พูดได้และพูดคล่อง เพราะคุณฝึกพูดจนคล่องแล้วอะนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาค่อยไปเรียนรู้อีกทีนึงว่าเออพูดที่ถูกมันเป็นยังไงอันนั้นมันไม่ยากแล้ว แต่สำคัญคือคุณต้องพูด พูดให้คล่องก่อนอะนะคะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องรอเจอฝรั่ง ไม่ต้องรอไปนั่งเรียน ไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นเลยคุณอยู่บ้านคุณก็ทำได้นะ แต่อันนี้อาจจะต้องเป็น step หลังจากที่คุณแบบ ฟังเยอะๆแล้วจับสำเนียงได้จับจังหวะจะโคนได้แล้วคุณก็เอามาฝึกให้มันเป็นทักษะการพูดของตัวเองนะคะ ประมาณนั้น ทีนี้มันมีอีก step หนึ่งที่ครูแบมทำแชร์ให้ฟังเลยละกัน ถ้าเราอยากที่จะแบบเช็คสำเนียงตัวเองว่าเฮ้ยเจ๋งยังเหมือนฝรั่งยังอะไรอย่างเงี้ยทำสนุกสนุกนะคือคุณก็อัดเสียงตัวเองไว้ อย่างสมัยก่อนครูแบมก็จะชอบอัดเสียงตัวเองไว้อะทำให้ดูเลย อ่ะก็ใช้ที่อัดเดี๋ยวนี้มือถือมันก็มีฟังก์ชันอัดใช่ป่ะ เอาสมมติพูดเรื่องเดิมแล้วลองอัดไว้ Robin Hood short story. This is a Robin Hood short story. Long ago in England was ruled by a wicked, greedy Prince John. He ordered the Sheriff Nottingham to tax the people so heavily that some were forced to become outlaws. ประมาณนี้อ่ะ เราก็มาฟังเสียงตัวเองค่ะ เดี๋ยวนะ Robin Hood short story. This is a Robin Hood short story. Long ago in England was ruled by a wicked, greedy Prince John. อย่างเงี้ย ถ้าคุณทำซ้ำซ้ำซ้ำในในบทบทเดิมอ่ะไอแค่เนี่ยเจ็ดบรรทัดเนี้ย มันก็จะดีขึ้นอ่ะ จากพูดช้ามันก็จะพูดเร็วขึ้นจากออกเสียงไม่ค่อยดี มันก็จะดีขึ้นลิ้นคุณจะแบบแข็งแรงมากยิ่งขึ้นในการพูดภาษาอังกฤษนะคะ แล้วพอมาฟังเนี่ยมันก็จะรู้สึกดีว่าเออเออมันใกล้เคียงแล้วอะไรเงี้ย เมื่อก่อนครูแบมทำแบบนี้นะคะ ประมาณเนี้ยวิธีการฝึกพูดเพื่อให้คล่อง แถมยังได้ฝึกสำเนียงไปด้วยนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ดู คืออย่างนี้ มันดีกว่าการมานั่งรอ คือคือครูแบมเคยพูดให้ฟังว่าจะพูดคล่องหรือไม่อยู่ที่ตัวเรานะคะ การที่เรารอไปนั่งเรียนในคลาสเรียนเนี่ย คือคลาสเรียนอะครูสอนอะเวลาสอนมันก็ต้องได้ความรู้เพิ่ม ทีนี้ความรู้ที่มันมาเพิ่มมาเพิ่ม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 ตลอดเนี่ย แต่มันไม่ได้ถูกเอาออกมาฝึกจนคล่องจนเป็นทักษะ มันก็เหมือนมันก็ไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณเอาความรู้ที่เรียนปุ๊บ เอามาทำจนคล่องจนมันเป็นทักษะติดตัวอย่างเงี้ย มันก็คือนึกออกว่าพอทำจนเป็นทักษะมันติดตัวแล้วมันติดตัวเลยอ่ะมันมันไม่หายไปไหนนะคะ เพราะฉะนั้นอีกห้าปีสิบปียี่สิบปีคุณไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ แล้ววันหนึ่งต้องพูดออกมาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้คล่องเท่าวันที่ได้พูดทุกวัน แต่มันก็จะทำให้มันยังติดตัวอยู่อะแค่ลื้อๆหน่อยโอเคเออฝึกพูดอีกนิดอีกหน่อยมันมันก็จะไปต่อได้นะคะ อันนี้คือแก้ปัญหาให้จบเลยของการฝึกพูดภาษาอังกฤษนะคะ ยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องมีคู่ฝึกพูด แล้วก็ฝึกได้ในเมืองไทยด้วยตัวเองเนี่ยแหละ แต่ว่าถ้าใครจะไปเมืองนอกก็ก็ได้นะ ตอนนี้เมืองไทยก็ร้อนก็ <laughs> ไม่ว่าอะไรนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงครูแบมมีเทคนิคหรือว่าเอออยากจะมาช่วยตอบคำถามหรือแก้ปัญหาในการฝึกภาษาอังกฤษก็จะมาทำเป็นคลิปแชร์ให้ฟังแบบนี้อีกนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ